สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Mortal เป็นหนังปี สองพันยี่สิบ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณมีพลังของเทพเจ้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายไร้บ้านที่มีชื่อว่าเอริกเบิร์กแลนด์เขาใช้ชีวิตอยู่แค่ตัวคนเดียวในป่าทางแถบประเทศนอร์เวย์และในคืนนั้นเอริกก็สะดุ้งตื่นขึ้นพร้อมกับไฟปริศนาที่เผาไหม้ทั่วทั้งบริเวณจนเมื่อถึงในตอนเช้าไฟก็ได้ดับลงเหลือแค่เพียงรอยแผลผุพองอยู่ที่ขาของเขาและมันก็มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยครั้งจากนั้นเอริกก็ตัดสินใจเข้าไปในเมืองโดยเขาได้แอบเข้าไปในบ้านที่ไม่มีใครอาศัยอยู่เพื่อหาอุปกรณ์มาทำแผลและหาอาหารเอามาประทังชีวิตเมื่อเขาส่องกระจกก็ได้เห็นใบหน้าที่น่าสมเพชของตัวเองเอริกเลยจัดการตัดผมให้ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นและเดินออกมาข้างนอกเพื่อจะกลับเข้าไปในป่าดังเดิมระหว่างทางก็มีรถคันหนึ่งขับตามเขามาและเป็นกลุ่มเด็กเกเรที่พยายามจะแกล้งเขาเอริกจึงขู่ว่าถ้าโดนตัวเขาแม้แต่นิดเดียวแกจะต้องร้อนเป็นไฟแน่นอนว่าเด็กพวกนั้นต้องการที่จะท้าทายเด็กชายในกลุ่มเลยเดินเข้าไปกระชากคอเสื้อของเอริกทันใดนั้นเด็กคนนั้นก็ล้มลงและเสียชีวิตในทันทีเด็กคนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งตำรวจทำให้เอริกถูกจับกุมในเวลาต่อมาอีกด้านหนึ่งของเมืองคริสตินนักจิตวิทยาที่เพิ่งจะทำงานพลาดโดยเธอไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้คนไข้ของเธอมีชีวิตอยู่ต่อได้และมันก็เป็นตาบาปที่ติดอยู่ในใจของคริสตินตลอดมาทันใดนั้นก็มีสายจากตำรวจโทรเข้ามาเรียกตัวเธอให้มายังสถานีเมื่อถึงตำรวจที่มีชื่อว่าเฮนริกก็บอกให้คริสตินช่วยสอบปากคำเอริกเพราะเขาไม่ยอมพูดอะไรแม้แต่เพียงคำเดียวโดยให้ข้อมูลที่มีอยู่แค่เพียงน้อยนิดว่าเป็นลูกครึ่งนอร์เวย์อเมริกันและเดินทางเข้าประเทศมาอยู่กับญาติพี่น้องที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในเขตชานเมืองแต่ในรายงานได้ระบุเอาไว้ว่าเมื่อสามปีที่แล้วอยู่ดีๆฟาร์มแห่งนั้นก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้พี่น้องทั้งหมดของเอริกถูกเผาเสียชีวิตเว้นแต่เอริกที่รอดชีวิตมาได้คนเดียวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเอริกก็กลายเป็นคนไร้บ้านและอาศัยอยู่ในป่ามาโดยตลอดเมื่อคริสตินเดินเข้าไปในห้องสอบสวนก็ได้พบกับเอริกที่นั่งหลบอยู่ที่มุมห้องเธอจึงขอร้องให้เขาไปนั่งคุยกันบนเก้าอี้คริสตินเริ่มถามคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายคนนั้นกันแน่เอริกตอบเขาพยายามแล้วเขาขอร้องทุกคนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อพร้อมกับแสดงท่าทีอึดอัดและไม่สบายใจที่จะต้องตอบคำถามคริสตินเลยขอให้ตำรวจช่วยถอดกุญแจมือเขาออกส่วนด้านนอกพ่อและแม่ของเด็กชายคนนั้นก็มายืนรอเอาเรื่องเอริกอยู่ที่หน้าสถานีจนตำรวจต้องออกไปบอกให้ใจเย็นเพราะคดียังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนกลับมาที่เอริกหลังจากถอดกุญแจมือเขาก็มีอาการหวาดกลัวน้อยลงและยอมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คริสตินฟังเอริกบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าทุกคนเองทั้งญาติพี่น้องรวมถึงเด็กชายคนนั้นแต่คริสตินก็ไม่เข้าใจว่าเอริกจะทำมาได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ได้สัมผัสตัวใครเลยด้วยซ้ำเอริกเลยใช้พลังทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตจนเส้นผมของคริสตินชี้ขึ้นไปด้านบนตามมาด้วยพลังจิตที่สั่งให้น้ำในแก้วลอยขึ้นมาบนฝ่ามือของเขาคริสตินที่ได้เห็นก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากแต่พลังแค่เพียงเท่านี้มันก็ยังไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าเขาจะสามารถฆ่าใครตายได้ เอริกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มปลดปล่อยพลังจนโต๊ะที่เขาจับเริ่มไหม้และเกิดบาดแผลพุพองขึ้นที่ฝ่ามือคริสตินที่เริ่มจะกลัวเธอก็บอกให้เอริกหยุดมันแต่เอริกก็ไม่สามารถหยุดได้จนห้องสอบสวนกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆเธอจึงบอกให้เขาใจเย็นและฝึกควบคุมอารมณ์เมื่อเอริกลองทำตามไฟก็ดับลงได้อย่างไม่น่าเชื่อทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ที่มาจากสถานทูตอเมริกาก็เดินเข้ามาในห้องและขอรับตัวเอริกกลับประเทศคริสตินเลยเตือนว่าถ้าเอาตัวเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เอริกอาจจะควบคุมพลังไม่ได้และต้องเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นอย่างแน่นอนแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าเธอจะพาเอริกไปให้ได้โดยใช้ยากล่อมประสาทฉีดเข้าที่เส้นเลือดหลังจากออกเดินทางไปได้ไม่นานฤทธิ์ของยาก็ได้หมดลงอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ทุกคนบนเฮลิคอปเตอร์ตื่นตกใจเพราะมันเป็นยากล่อมประสาทชนิดรุนแรงเมื่อเอริกฟื้นขึ้นเขาก็อยู่ในอาการหวาดกลัวและพยายามจะดิ้นให้หลุดออกทันใดนั้นก็มีพายุลูกใหญ่ก่อตัวขึ้นอย่างกระทันหันและฟ้าก็ได้ผ่าลงมาที่เฮลิคอปเตอร์จนมันตกลงไปในทะเลสาบเอริกที่กำลังจะจมน้ำตายก็ได้แผ่รังสีความร้อนออกมาจนที่รัดตัวเขาหลุดออกและช่วยชีวิตเจ้าหน้าที่เฮทาเวขึ้นมาบนชายฝั่งจนเมื่อเธอฟื้นขึ้นเอริกก็รีบวิ่งหนีไปในเวลาต่อมาข่าวเรื่องเฮลิคอปเตอร์ตกก็ดังไปทั่วประเทศคริสตินที่ได้ทราบเรื่องก็กำลังจะขับรถตามไปดูที่ทะเลสาบแต่เอริกก็ได้เดินทางมาหาเธอที่บ้านพร้อมกับขอความช่วยเหลือคริสตินที่อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอก็ได้ตัดสินใจพาเอริกหลบหนีไปด้วยกันระหว่างทางเอริกที่อยู่ในอาการหวาดกลัวก็ได้แผ่สนามแม่เหล็กออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัวส่งผลให้คริสตินมีอาการหายใจไม่ออกอย่างรุนแรงเอริกเลยรีบวิ่งลงไปจากรถและคริสตินก็หายเป็นปกติเมื่อเขาสงบลงทั้งคู่ก็ออกเดินทางต่อจนมาถึงที่กระท่อมกลางป่าที่เป็นของเพื่อนคริสตินจากนั้นเธอก็ช่วยทำแผลให้กับเอริกที่เกิดขึ้นเต็มร่างกายเอริกที่เริ่มจะไว้ใจคริสตินเขาก็เล่าว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้เขามาที่ฟาร์มแต่ก็ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้อีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่เฮทาเวย์ก็คุยกับตำรวจว่าพายุที่เกิดขึ้นมันเป็นฝีมือของเอริกและถึงเขาจะช่วยเหลือชีวิตของเธอแต่เอริกก็ต้องถูกควบคุมก่อนที่จะเกิดเรื่องวุ่นวายมากขึ้นกว่านี้กลับมาที่คริสตินขณะที่เธอกำลังคิดว่าจะเอายังไงต่อไปเธอก็ตัดสินใจว่าเอริกควรจะมอบตัวกับตำรวจเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์เอริกจึงได้แต่เงียบและยินยอมทำตามทุกอย่างที่เธอต้องการเมื่อทั้งคู่กำลังจะขึ้นรถฝนก็เริ่มตกลงมาคริสตินที่อยากจะทดสอบอะไรบางอย่างเธอก็โน้มตัวเข้าไปกอดเอริกทันใดนั้นฝนก็หยุดตกท้องฟ้าเปิดและแดดก็ส่องลงมาทำให้คริสตินได้รู้ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนไปตามความรู้สึกของเอริกเมื่อเขาโกรธก็จะเกิดพายุเมื่อเขาเศร้าฝนก็จะตกและเมื่อเขามีความสุขท้องฟ้าก็จะสดใสคริสตินเลยเปลี่ยนใจไม่พาเอริกไปมอบตัวแต่เธอจะพาเขาไปที่ฟาร์มของญาติเอริกเพื่อหาคำตอบให้กับเรื่องทั้งหมดทั้งคู่ขับรถออกมาขึ้นเรือเฟอร์รี่เพื่อจะเดินทางข้ามฟากและเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ระหว่างนั้นสายโทรศัพท์ของคริสตินก็ดังขึ้นแต่เธอก็ตัดสินใจไม่รับมันและโยนลงไปในทะเลสาบเพื่อไม่ให้มีใครติดต่อเธอได้อีกเมื่อเดินทางมาถึงอีกฟากคริสตินก็แวะซื้อของที่ปั๊มน้ำมันและเธอก็ได้เห็นข่าวในทีวีว่าตอนนี้นั้นเธอได้กลายเป็นผู้ร้ายร่วมกับเอริกที่หลบหนีการจับกุมของตำรวจเธอจึงตัดสินใจรีบวิ่งไปขึ้นรถก่อนที่จะมีใครจำเธอได้และขับออกไปในทันทีเอริกบอกว่าเขาเห็นภาพบางอย่างในนิมิตว่าที่นี่กำลังจะกลายเป็นโลกที่ว่างเปล่าและมันก็ยิ่งทำให้คริสตินอยากจะรู้ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ของเอริกเขาอาจจะใช้มันปกป้องโลกใบนี้ให้มีแต่ความสงบสุขได้เธอจึงรีบขับรถไปให้ถึงที่ฟาร์มเพื่อจะหาคำตอบให้เจอด้วยความเร่งรีบคริสตินก็พยายามจะขับแซงรถบรรทุกแต่ก็มีรถอีกคันขับสวนขึ้นมาพอดีโชคดีที่เธอสามารถหักหลบได้ทันทว่าเอริกที่อยู่ในอาการหวาดกลัวเขาก็เผลอปล่อยพลังออกมาทำให้รถพังเสียหายและไม่สามารถขับไปต่อได้ทั้งคู่เลยขอร้องรถบรรทุกที่ขับตามมาให้ช่วยพาพวกเขาเดินทางไปต่อซึ่งคนขับรถก็มีน้ำใจช่วยพาทั้งคู่ไปส่งยังจุดหมายแต่เจ้าหน้าที่แฮทเวย์เธอก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเธอสั่งให้กองกำลังตำรวจสกัดจับรถบรรทุกที่ทั้งคู่นั่งมาเอริกที่ไม่อยากให้คริสตินต้องเดือดร้อนไปด้วยเขาก็ลงไปขอมอบตัวแต่โดยดีแต่ตำรวจที่มารับตัวเขาก็ได้ถือปืนมาด้วยคริสตินจึงไม่สามารถมองอยู่เฉยๆได้เธอวิ่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่และขอร้องไม่ให้เขายิงเอริกและนั่นก็ทำให้เธอถูกจับกดลงกับพื้นเอริกที่ได้เห็นเขาก็เริ่มที่จะโมโหและสร้างพายุลูกใหญ่ขึ้นพร้อมกับพลังมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกายคริสตินจึงพยายามจะเข้าไปเตือนสติเอริกให้เขาควบคุมมันให้ได้เอริกจึงยอมใจเย็นลงและบังคับให้สายฟ้ามาเป็นกำแพงป้องกันกั้นตัวเขาและคริสตินไว้ในที่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของเอริกก็ตัดสินใจถอนกำลังกลับแต่ทว่าร่างกายของเอริกนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยเช่นกันคริสตินที่ได้เห็นว่าเอริกกำลังจะตายเธอก็ร้องขอความช่วยเหลือจนหัวหน้าตำรวจทนดูต่อไปไม่ไหวและเข้ามาช่วยพาเอริกไปส่งยังโรงพยาบาลพร้อมกับสั่งให้ทุกหน่วยเปิดทางให้แก่พวกเขาเจ้าหน้าที่แฮทเวย์ที่รู้สึกไม่พอใจก็ได้ติดต่อไปขอกำลังเสริมจากอเมริกาโดยเธอให้เหตุผลว่าพวกเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเอริกนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างยังไงเราก็ต้องควบคุมเขาให้ได้ที่โรงพยาบาลเอริกฟื้นขึ้นในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สแกนโดยคณะแพทย์ต้องการที่จะรู้ว่าภายในร่างกายของเอริกประกอบด้วยอะไรบ้างและเมื่อเปิดใช้งานเครื่องทันใดนั้นไฟฟ้าทั้งโรงพยาบาลก็ดับลงตามมาด้วยเรื่องวุ่นวายเมื่อเด็กชายที่อยู่ใน ไอ ซี ยู กำลังจะเสียชีวิตเพราะเครื่องกระตุ้นหัวใจไม่ทำงานเอริกที่ได้ยินก็ขออาสาใช้พลังของเขาในการช่วยเหลือเด็กคนนั้นแต่ระหว่างที่กำลังจะเดินไปพ่อของเด็กเกเรในตอนต้นเรื่องก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและจะใช้ปืนยิงใส่เอริกเพื่อเป็นการล้างแค้นเอริกจึงกล่าวแสดงความเสียใจพร้อมกับบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นแต่ในตอนนี้เขาจำเป็นต้องช่วยเหลืออีกหนึ่งชีวิตได้โปรดปล่อยให้เขาไปซึ่งพ่อของเด็กเกเรก็ยอมเข้าใจแต่โดยดีและเปิดทางให้กับเอริกในห้อง ไอ ซี ยู เอริกจับไปที่หน้าอกของเด็กชายและปล่อยพลังออกมาแค่เพียงเล็กน้อยก็ทำให้เด็กคนนั้นฟื้นขึ้นและได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไป สิ่งที่เอริกทำนั้นมันเป็นข้อพิสูจน์ต่อทุกสายตาว่าเขามีพลังที่จะใช้ปกป้องเหล่ามวลมนุษย์ได้อย่างแท้จริงทำให้เหล่าชาวเมืองที่ทราบเรื่องต่างแห่กันมาให้กำลังใจเอริกอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลและแล้วเขาก็กลายเป็นที่ยอมรับจากทุกคนทางการประเทศนอร์เวย์จึงสนับสนุนเอริกให้พาพวกเขาไปยังฟาร์มเพื่อหาคำตอบที่แท้จริงและหัวหน้าตำรวจก็ได้ส่งหนังสือตำนานเทพเจ้าให้คริสตินอ่านให้เอริกฟังเนื้อความข้างในเขียนเอาไว้ว่าเทพเจ้าทอและเทพเจ้าองค์อื่นๆได้เสียชีวิตจากสงครามแร็กนาร็อกลูกชายทั้งสองคนของเขาก็ได้สร้างฟาร์มเอาไว้ตรงซากปรักหักพังของเมืองแอดการ์ดเพื่อเตรียมตัวสำหรับการกำเนิดของเทพเจ้าใหม่อีกครั้งไม่แน่ว่าฟาร์มที่เอริกกำลังจะเดินทางไปอาจจะเป็นฟาร์มแห่งเดียวกับที่ลูกของทอได้สร้างเอาไว้ก็เป็นได้และเมื่อทั้งสามไปถึงที่นั่นก็ได้พบกับฟาร์มที่เอริกเผาทำลายมันและบางสิ่งบางอย่างมันก็ดึงดูดให้เอริกไปยืนอยู่ตรงใจกลางหัวหน้าตำรวจเลยขอกำลังจากทหารให้มาช่วยขุดพื้นที่ดังกล่าวส่วนเจ้าหน้าที่แฮทเวย์เธอก็ได้สั่งให้มือปืนสไนเปอร์คอยจับตาดูเอริกอยู่ในระยะไกลถ้าหากเขาทำอะไรที่ผิดปกติก็ให้จัดการยิงเอริกในทันทีหลังจากที่ขุดลงไปจนเสร็จก็ได้พบว่าสิ่งที่เขียนในหนังสือเป็นเรื่องจริงภายใต้ฟาร์มแห่งนี้ได้เก็บรวบรวมสิ่งที่เหลือจากสงครามแร็กนาร็อกเอาไว้ทั้งจารึกอักษรรูนที่เป็นภาษาเทพเจ้านอร์สและต้นไม้อิกดาซิลที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกทั้งเก้าในตำนานรวมถึงกล่องลึกลับที่ใส่อะไรบางอย่างเอาไว้ข้างในเมื่อเอริกได้เห็นมันเขาก็เปิดออกดูและได้พบกับถุงมือสายรัดเอวรวมถึงค้อนโยเนียเอริกไม่รอช้าเขาหยิบสิ่งของพวกนั้นขึ้นมาใส่ในทันทีทำให้พลังของเขาถูกถ่ายเทไปที่ค้อนโยเนียโดยที่ไม่ทำอันตรายต่อร่างกายเอริกแม้แต่น้อยจากนั้นเอริกก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อจะบอกกับทุกคนว่าเขาสามารถควบคุมพลังได้แล้วแต่เจ้าหน้าที่แฮทเวย์เธอก็คิดว่าเอริกกำลังจะใช้อาวุธทำอะไรบางอย่างจึงสั่งการให้สไนเปอร์ลอบสังหารเขาซะแต่กระสุนนั้นก็พลาดถูกเข้าที่หัวของคริสตินเอริกจึงพยายามจะใช้พลังกระตุ้นให้คริสตินฟื้นขึ้นแต่มันก็ไร้ผลเพราะร่างกายของเธอเสียหายมากเกินไปด้วยความเสียใจเอริกก็ระเบิดพลังทั้งหมดออกมาทำให้กระสุนที่ยิงเข้ามาอีกนัดไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้จากนั้นเขาก็ใช้พลังสายฟ้าโจมตีใส่ชาวบ้านที่มายืนมุงดูและทำลายเมืองแห่งนี้จนพังพินาศเช่นเดียวกับภาพในนิมิตของเขาหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นเอริกอีกเลยเหลือแค่เพียงท้องฟ้าในประเทศนอร์เวย์ที่ถูกปกคลุมด้วยพายุตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้สรุปคือเอริกเป็นเทพเจ้าทอที่กลับชาติมาเกิดตามคำทำนายแต่เพราะว่าเขายังไม่รู้จักวิธีควบคุมพลังก็ทำให้ลูกหลานที่ดูแลฟาร์มต้องมาเสียชีวิตไปไม่แน่ว่าแฮทเวย์ที่จ้องเล่นงานแต่เอริกเธออาจจะรู้เรื่องราวบางอย่างที่เป็นความลับก็เป็นได้เพราะยังไม่มีคำอธิบายใดๆที่แน่ชัดให้กับที่มาของเอริกหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ ห้าจุดแปด คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ